เร็วๆดิเร็ว
และนี่คือแผนของเรา นะครับเป็นไง
ไม่เลี้ยวหรอ
ยังไม่ทันเริ่มเลยครับ
ไอ้เหี้ยคนขับมึงรีบไปไหน
ทำไมกูรู้สึกกูมีความสุขจังเลยวะกูเป็นคนขับเนี่ย
สวัสดีครับแฟนคลับของ300 การาจครับวันนี้เรามีภารกิจ1ภารกิจครับให้ทีมงานของ300 การาจที่อยู่ด้านหลังนี้นะฮะร่วมกันพิชิตภารกิจไปด้วยกันครับภารกิจนี้มีเงินรางวัลสูงสุดถึง 10,000 บาทครับเนี่ย 10,000 บาทเลยฮะไปกับเจ้ารถคันโปรดของผมครับ Ford Ranger Short Wheelbase คันนี้เองครับกติกาง่ายๆครับแค่แบ่งทีมทีมละ3คน1คนขับ2คนรักษาไข่เอาช้อนมานะฮะและประคองไข่ในตอนที่เราขับรถไปในทางขรุขระเนี่ยให้ได้มากที่สุดไข่1ใบเท่ากับ1คะแนนครับแต่จะมีรอบพิเศษที่เป็นผมเป็นคนขับนะฮะ1ฟองจะได้แต้มเป็น2เท่าครับง่ายๆแค่นี้คะแนนรวมออกมาแล้วทีมไหนได้มากสุดนะฮะรับไปเลยครับเงินรางวัล 10,000 บาทครับแค่นี้เองฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าใน3รอบที่เราไปขับกันเนี่ยใครจะได้คะแนนมากที่สุดสำหรับทีม300 กะลาดในภารกิจแห่งนี้ฮะ สำหรับภารกิจวันนี้ครับเรามาเฉพาะแค่รถไม่พอครับวันนี้เรามากับล้อแม็กนะฮะแบรนด์ของคนไทยนะฮะที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกนะคะนั่นคือล้อแม็กแบรนด์ Lenso นะครับล้อแม็กแบรนด์นี้นะฮะต้องบอกเลยว่าหล่อจัดเลย Lenso เป็นแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือกับคนไทยมากกว่า 30 ปีมียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของประเทศครับส่งออกมากกว่า 50 ประเทศครับมีตัวแทนจำหน่ายมากกว่า 1,000 สาขาสามารถที่ไปเลือกซื้อได้เป็นพันร้านค้าเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่ามีปัญหาสามารถส่งเคลมได้ทุกร้านค้าที่สำคัญเห็นว่ารับประกันโครงสร้าง10 ปีรับประกันสีอีก 2 ปีครับเหตุผลที่ผมเลือกล้อแม็กลายนี้เพราะเห็นว่าลายนี้นะฮะมีความทันสมัยและเป็นลายใหม่ของ Lenso ด้วยน่าจะไม่ซ้ำเหมือนใครบนท้องถนนแน่นอนนะต้องบอกว่าล้อใหม่ดีไซน์สวยแถมมั่นใจเพราะเป็นแบรนด์ Lenso ด้วยกันนะฮะเรามาพูดถึงดีไซน์ของล้อแม็กลายล่าสุดของ Lenso นะฮะชื่อรุ่นว่า JagerBarox ครับซึ่งต้องบอกแบบนี้ฮะล้อแม็กสไตล์เรียบหรูดูโก้เห็นแล้วโคตรโฉบเฉี่ยวเลยฮะเฉียบคมเรียกว่าสไตล์ Force Look นะครับแถมก้านเนี่ยเรียวบางแต่ยังคงความแข็งแรงตามฉบับของ Lenso ด้วยกันครับเหมาะสำหรับกับรถกระบะรถ PPV รถ SUV นะครับตรงรุ่นใครอยากจะเป็นสายดุดันแต่แฝงด้วยความเรียบหรูต้องแม็ก Lenso ลายนี้เลยครับ JagerBarox ครับ เราจะไปเริ่มกันแล้วกับภารกิจทีมแรกครับทีม A ครับเดี๋ยวเราจะปล่อยตัวกันแล้วนะฮะ ไปดิโหช้าว่ะโคตรช้าเลยโห เร็วๆดิเร็ว
และนี่คือแผนของเรา นะครับเป็นไง
ไม่เลี้ยวหรอ
เป็นไงเจ็บแค่
เรียบร้อย แตกไปแล้วสอง
แตกไปแล้วสองไอ้เหี้ยเหลือสอง
ยังไม่ทันเริ่มเลยครับ
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยยังตึง
จัดไอ้เหี้ยคนขับมึงรีบไปไหน
ทำไมกูรู้สึกกูมีความสุขจังเลยวะกูเป็นคนขับเนี่ย
อุ้ย อุ้ยเฮ้ย ใจเย็นน้อง โอ้โหพี่ยังตึงอะครับน้องๆ ไปต่ออย่าหยุดอย่าหยุดเดี๋ยวหาว่าโกงเลยไง
เฮ้ยเหี้ยมึงเซียนเกินมึงฝึกมาแอบซ้อมมาไว้เนี่ย
ไม่มีซ้อมอะเทคเดียวผ่าน
โอ้สู้เขาโอ้สู้เขา เฮ้ยนี่โอ้โหเนี่ยคนขับรถมันดี
นี่เป็นไงเดี๋ยวนั่งยองๆโชว์ด้วย อ้าว
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่โอ้โหเนี่ยคนขับรถมันดี
โอ้โห
0 แต้มเลยครับทีมนี้รอบแรกนะฮะ
โอ้แรงจัด
ไม่ได้สักแต้ม
ไม่ไหว
เป็นบ้างครับ
ดูผลงาน
แค่ไข่มึงรักษากันไว้ไม่ได้
เฮ้ย ทีมเป็นไงบ้างใคร
โอ้อยู่ครบเลย
ไหน
นี่ไง
ไอ้เหี้ยมึงไม่ได้เลยไม่ได้สักคะแนน
โอ้โหถ้าไม่ก่อนนี่กระเด็นลงไปแล้ว
คือต้องโทษใครดีวะโทษถนนหรือโทษคนขับวะ
ไม่ไหว ไม่ไหวนี่ไม่ไหว
ระยะเวลาที่ใช้ไปครับ4 ชั่วโมง11 นาที4 นาที 11 วิครับ เมื่อกี้ทีม A มาแล้วครับตอนนี้เป็นช่วงเวลาของทีม B ครับดูนี่ฮะว่า ผู้หญิงสองคนนี้จะรักษาไข่ได้ดีขนาดไหนนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะฮะเดี๋ยวจับเวลาเลยนะ นับ1 2 3ครับ
เฮ้ยช้าๆหน่อย
รักษาดีๆนะลูกต่อไว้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 
เรียบร้อย
ยังไม่ทันเริ่มเลย
ยังไม่แตะ
แต่มันยังไม่แตกไง
อ่ะให้โอกาสเลี้ยงลูกนึงให้โอกาสเลี้ยงลูกนึงจะซ้อมลง
ช้าช้าช้า เรามีเทคนิคแล้ว มันต้องทำแบบ
อ๋อเก่งข้อมือใช่ไหม
ให้มันเนี่ย
โอ้ดูถนนดิ
โชว์สเต็ป คู่แข่งดูไว้ พี่ไม่ได้มาเล่นๆนะน้อง
พี่ไม่ได้มาเล่นๆนะน้อง
ขู่ด้วย
คงมันขับดีกว่า ไอ้ใช้มันแกล้ง
ตั้งแต่คันเร่งเลยจนมึงเลยซอยไปอ่ะเหยียบคันเร่งแม่งควบเป็นม้าเลย แม่งควบเป็นม้าเลย
เราเหลือไข่เว้ยเบาๆเบาๆเบาๆหน่อย
ทั้งแม่ง
เฮ้ยมีอยู่เหรอ
เดี๋ยวให้กรรมการช่วยตัดสินหน่อยมันล้าวมันล้าวว่าให้ไหม
มันล้างแต่ก็ยังไม่แตกอ่ะ
ให้ไหมให้ไหม
ให้ดิก็ยังไม่แตกอ่ะ
นี่
ยังไม่แตกเป็นไง
เป็นไง
ผู้ชายสู้ผู้หญิงไม่ได้ผู้หญิงล้อได้ดีกว่า
เฮ้ย ไอ้ลูกทีมกูอะ
แต่ทีมนี้นะฮะใช้เวลาไปอยู่ที่5นาที11วินานกว่าทีมที่แล้ว1นาทีครับก็เดี๋ยวเราดูรอบต่อไปจะเป็นยังไงครับรอบต่อไปจะมีเปลี่ยนกติกานิดนึงแล้วกันเราจะให้คนละ3ใบด้วยกันครับ3ใบด้วยกันพอแตกปุ๊บควักขึ้นมาถือใหม่พอแตกปุ๊บควักขึ้นมาถือใหม่แต่ถ้าใครรักษาได้ทั้ง3ใบก็ได้3คะแนนไปเลยครับง่ายๆนะฮะแล้วก็จะมีวงล้อนะฮะมีกาวให้นะฮะกาว2หน้านะฮะ3อัน2อัน1อันนะฮะหรือไม่มีเลยแล้วแต่บุญแต่เวรแต่กรรมที่มึงทำมานะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อเลยครับอย่าให้เสียนาฬิกาเฮ้
เฮ้ย
นะโมพุทธายะเป็นไงกาวสองหน้าแค่เมื่อกี้ก็ตึงแล้ว
ไอ้ได้แต่เอ้ย อันเดียวก็พอแล้ว
อ่ะละอ่ะ
บอกแล้วมือผมมาดีกาวสองหน้า
กาว 2หน้า 2อัน
โอ้โหตอนนี้เกิด
ไม่ได้
ไม่ได้
เอาละฮะ
อะไรวะ
ผมบอกเลยฮะบอกเลยว่าเขาบอกว่าทีมนี้มีฝีมือไงมึงไม่ต้องเอาตัวช่วยไปครับในรอบนี้นะฮะจะสลับในเรื่องของนักขับครับทีม A จะมาขับให้ทีม B ทีม B จะขับให้ทีม A ครับดูนะฮะมันจะแก้กันยังไงนะฮะอ่ะไป อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันครับในรอบที่2ครับ5 4 3 2 1
โอ้โห เป็นไงเป็นไงเป็นไงดูดูดู
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่เออ ไอ้เอาแปะไว้แปะไว้
เป็นไง
เอาแปะไว้เอ้ยอย่าให้ร่วง ไอ้นี่ถือไว้
แตกกี่ใบแล้วแตกกี่ใบแล้ว
ไปเดียวไปเดียว
ใบเดียวใช่ไหม
เดียวไปเดียว
บอกเลยว่าเอาตกกระบะดีกว่าไม่เน้นไข่แตกเน้นหัวแตก
เดี๋ยวก่อน
หมดไอ้หักหมดไอ้
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ไว้ชีวิตกัน
พอแล้ว
ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวมาแล้ว โอ้ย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 
ไอ้เหี้ยดอกทั้งตัวมีแต่ไข่
กูบอกเลยไม่ได้มีแต่แรงกูเบรกอย่างเดียว รถแม่งแบบ
เฮ้ยขับรถไม่เปิดทีมหรอกครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยมือดิปล่อยมือดิยายอย่าโกงอย่าโกงอย่าโกงดูอย่าเอามือจับน้องอย่า
ไม่จับไม่จับ
ใส่ไข่ก่อนใส่ไข่เอาล่วงละหนึ่งครับผมตอนนี้เหลือ
อย่าพึ่ง
เติมแป๊บนึงแป๊บนึงทวงแป๊บนึง ตอนนี้เหลือ4นะฮะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ทรงตัวให้ดีทรงตัวให้ดี
พร้อมไปพี่ ยังไม่แตกไว้ยังไม่แตก
เอามาใส่เอามาใส่ โอ้ย
ไม่ไหว อันนี้แตกไม่ไหว
เฮ้ยอย่าเอามือจับอย่าเอามือจับอย่าเอามือจับไม่ได้ เหลือใบสุดท้าย ใบเดียว
ใบนี้ตึงตึง
ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่อันนี้
ใบนี้ตึงตึง
อันนี้ใบสุดท้ายละ
ใบตึง นี่ใบตึงถือเงี้ยด้วย เป็นไง
เคียเมื่อย
ใบตึงถือเงี้ยด้วย
หอยแม่งร่วง
นี่โชว์
โชว์ดิ
ถืออย่างเงี้ยด้วยเป็นไงเป็นไง นี่ ยิ่งกว่าเดลี่ควีน ใครเอาผมไม่ลง
เหลือฟองเดียว มึงได้กาวสองหน้ามึงเหลือฟองเดียวอีกเหรอ
ดูขายหน่องดิ
ทำไมอ่ะ
หน่องคุกไข่
ตูดกูเปื้อนหมดแล้วเนี่ย
โอ้โห สภาพ
อ่ะ โชว์เขาหน่อยโชว์เขาหน่อยแล้ว
นี่ครับ
มีกาวสองหน้ามันได้แค่ฟองเดียว
ตอนนี้แต้มเป็นไงพี่
ตอนนี้นะฮะแต้มก็คือฝั่งนู้นทีม A ได้1คะแนนจากน้องหนึ่งนะฮะทีมนี้2รอบรวมกันได้1คะแนนเหมือนกัน
ตอนนี้แต้มเสมออยู่
เสมอกันอยู่นะฮะเดี๋ยวรอต่อไปในทีมผู้หญิงนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะอ่ะไป
มึงทำกับกูไว้ มึงเจอกู
ทีม B นะครับก็จะสลับทีมขับคน A ขึ้นมาขับนะฮะผมต้องบอกแบบนี้ฮะทีมนี้ หมุนวงล้อไม่ได้หาอะไรเลยครับที่ได้ช่วยครับแต่เขามีความสามารถเมื่อกี้เขาไม่ต้องใช้อะไรเลยเขาสามารถที่จะเก็บไข่ได้1ฟองและตอนนี้มีไข่ช่วยเขาแล้ว3ลูกเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วนะฮะว่าทีมนี้จะได้กี่ฟองกันครับ5 4 3 2 1
ใจกูมีพ่อมีแม่ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไม่ต้องเลย
แป๊บนึงเติมไข่เติมไข่เติมไข่
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
แล้วกูขับยังไง กูขับยังไง ไอ้ชาย แล้วกูกลับบ้านยังไง
ขอโทษครับขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวเติมไข่แป๊บนึงนะ
สะอาดเลย
เนี่ยตอนนี้เหลือ2ใบแล้วนะครับทีนี้ ยังไม่แตกยังไม่แตก
เอาเลย ไอ้ชายแล้วกูจะกลับ
อะไรนะคุณ
ช้อน
ยังไม่หมด
โอ้โห
อันนี้คือไม่แตกเหรอ ยังไม่แตก
ยังไม่แตก
ยัง
แตกไปไหนวะเบ้
ไข่แดงยังอยู่ในนี้แปลว่าไข่ยังไม่แตก
อ๋อเราที่ไข่แดง
ใช่
กองเชียร์มีกอง
ไอ้นี่รอไหลนะ
โอ้ยสุดยอด
เป็นไงบ้างครับโอ้ยของจริง
มันร้าวนะแต่ว่าไข่แดงยังอยู่ข้างใน
ถือว่ายังอยู่ครับไม่ได้แตกออกมาเป็นอย่างนี้ฮะยังอยู่ครับได้หนึ่งฟองครับทีนี้โคตรเก่งฮะ
แต่เฮียแล้วต้องกลับคนเดียวละ เฮียแล้วต้องกลับคนเดียว โอ้ไอ้เฮียแล้วกูกลับยังไง โอ้โห
มึงอย่ามึงนะ เดี๋ยวเราก็ขึ้นกันไปอีกหนึ่งรอบไม่ต้องห่วงเลย
ต่อไปรอบผมเนี่ยเกาะกันให้แน่นนะจ๊ะ ปล่อยตัวหน่อย
พร้อมนะครับ3 2 1
เฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ยัง
ล้าวแล้วหนึ่งล้าวแล้วหนึ่ง
ผมอยากเอา ผมอยากเอา ดูดิแล้วผมอยากเอา แล้วผมอยากเอา
แตกหนึ่งครับแตกหนึ่ง
แล้วผมอยากเอา แล้วผมอยากเอา
แตกหนึ่ง
แล้วผมอยากเอา
ยัง เดี๋ยวไปเติมข้างหน้าเดี๋ยวไปเติมข้างหน้า
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Checkpoint checkpoint เหลือหนึ่งเหรอ
โอ้โห
หนึ่งสองเหลือสอง
อันนี้ได้ปะเนี่ย
อันนี้ไม่ได้ละไข่แดงแตกละเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเติมก่อนเติมก่อน เติมอยู่คนละใบนะฮะ เอายัง
พอแล้วค่ะ
3 2 1ไป
โอ้โห อันนี้ยังตึง
เรียบร้อยเรียบร้อย เติมแป๊บนึงเติม แป๊บนึงพี่แยมแป๊บนึง
เอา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 
ไปถึงอยู่สองเรียบร้อย
ยัง เอาแล้วเอาเลยเอาเลย โอ้ โอ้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  ยัง
แตกยัง ทีมเอรอดมาสองใบ
ผมบอกเลยฮะใครรักษาไข่ได้โคตรเจ๋งอ่ะ ขอโทษด้วยนะครับ เอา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  ทีมเอเหลือ2ใบเหรอ
พลิกล็อกดิอย่างเงี้ย
ของจริงให้กับทีม A เป็น4คะแนนครับตอนนี้4คะแนนบวก1เป็น5คะแนนทีม B เท่ากับ2คะแนนทีม A ชนะครับ
ยืนชูมือหน่อยยืนชูมือ
ไอ้เหี้ยไข่เต็มเลย
ประกาศผู้ชนะนะฮะตอนนี้เหม็นไข่มากเลยนะฮะทีม A นะฮะได้ไป5คะแนนครับ ทีม B ได้ไปทั้งหมด2คะแนนครับ บอกเลยฮะพวกมึงภูมิใจกันไหมฮะไปถึงมึงเลือกนั่งข้างในกันเลยครับอ่ะถือว่าเขามีความคิดมีวิธีกลโกงของเขาแล้วกันให้ทีม A เป็นผู้ชนะครับ
บอกแล้วถ้าสู้ไม่ได้โกง
นะฮะเรียบร้อยครับสำหรับท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะแล้วรู้สึกสนุกสนานอยากให้เราทำกิจกรรมแบบนี้อีกบ่อยๆนะฮะหรือภารกิจแบบนี้บ่อยๆนะพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้เลยนะฮะคลิปแบบนี้เราจะได้ทำกันสนุกๆอีกนะฮะกับภารกิจของ300 Garagelife Showroom วันนี้ขอบคุณนะฮะล้อแม็ก Lenso นะฮะล้อแม็กแบรนด์ชั้นนำของประเทศไทยมีสาขาที่ขายตัวแทนจำหน่ายมากกว่า 1,000 สาขายอดขายเป็นระดับหนึ่งของประเทศไทยครับล้อแม็ก Lenso ครับที่เป็นสปอนเซอร์เราในคลิปนี้นะฮะถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับพิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ถึง 500,000 sub ด้วยวันนี้พวกเราไปกันก่อนฮะสวัสดีครับ